สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุก timestamp ขอขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับทุกๆท่านที่กดเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆของเรา เรารู้สึกว่า ดีใจมากๆเลย ขอขอบคุณมากนะคะ แล้วส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ยอมใจอ่อนกดติดตามให้เราเลยขอร้องนะคะ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าดวงความรักของเพื่อนๆที่เกิดราศีเมถุน ภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้จะเป็นอย่างไร มาเรามาดูกัน เพื่อนๆมีความขัดแย้ง มีความคิดไม่ลงรอยกัน อาจจะเป็นเกี่ยวกับที่ทำงานหรือเกี่ยวกับคนที่เพื่อนๆถามถึงก็ได้ แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆมันไปต่อไม่ได้ มันต้องหยุดชะงักลง มันคือว่ามันเหนื่อย เหนื่อยเกินไป แล้วก็มีเรื่องราวผิดหวังแล้วก็เสียใจ แต่เพื่อนๆเนี่ยอยากมีความรักที่ดีๆ อยากให้เขากลับมาง้อขอคืนดี แล้วก็มาดูแลเอาใจใส่เพื่อนๆเป็นอย่างดี แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะต้องไฟท์หรือว่าจะต้องสู้มันไปเพียงลำพัง ทั้งๆที่เหนื่อยกายแล้วก็ยังมาต้องมาเหนื่อยใจอีก แล้วก็ต้องคิดถึงเขา ในขณะที่เขาเนี่ยไปอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ ไปอยู่กับใครที่ไหนยังไง เพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลย เพื่อนๆมีความเหนื่อยแล้วก็หนักใจมากๆในตอนนี้ ทีนี้เราจะมาตอบคำถามตาม topic กันนะคะว่า ภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 ดวงความรักของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรไหนเราจะมาดูกันสิ ไพ่มันใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังทีเดียวเลยนะคะ ภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ดวงความรักของเพื่อนๆ ตอนแรกก็จะ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะอยู่เป็นโสดเป็นม่ายใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร มีความสุขกับการใช้เงิน หรือไม่ก็เพื่อนๆเนี่ยหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง คือเงินฉันหามาเองอย่าฉันก็จะใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอาจจะมีคน หรือว่าคนรอบข้างหรือว่าพวกที่ไม่หวังดีกับเพื่อนๆอาจจะบอกว่าโหใช้เงินแบบว่าเป็นเบี้ยเลยนะ อะไรอย่างนี้ก็ คือเราหามาได้ด้วยตัวเองอะเนอะเราจะใช้อะไรก็ได้ เราให้รางวัลกับชีวิตของเราไงคือคนพวกนี้มันก็อิจฉาเรานั่นแหละ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆ ช่วง ต้นเดือนก็จะมีอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน อาจจะจบความรักความสัมพันธ์กันแบบว่าเร็ว รวดเร็วไม่ได้ทันตั้งตัว แล้วก็มีการยอมแพ้ให้กับความรักซึ่งกันและกันบางท่านบางรายนี่อาจจะถึงขั้นหย่าร้างกัน หรือไม่ก็ไม่พูดกันโกรธกันใส่อารมณ์กันแบบเต็มที่ไม่ยั้ง แล้วก็ ต่างฝ่ายต่าง อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็นั่งนิ่งๆ ทำงานไป แต่ว่าใจเนี่ยมันร้อนรุ่ม แล้วก็ รอให้โชคชะตา หมุนพาเพื่อนๆกลับเข้ามาในชีวิต เพราะว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างใส่อารมณ์รุนแรงกัน มันไม่ได้มีแบบว่ามันจบไม่สวยอะ่ะ ก็เลยจะต้อง พึ่งดวงหรอว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ดูเหมือนว่าภายในเดือนพฤศจิกายนประมาณปลายเดือนนี้เพื่อนๆกับเขาก็จะใช้ชีวิตกันแบบหลั่นล้าต่างฝ่ายต่างไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจซึ่งกันและกัน อาจจะ ไปเที่ยวนู่นนี่นั่น แล้วก็เขาเนี่ยก็อาจจะไปมีความรักความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือเปล่า หรือไม่ก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนนู้นคนนี้ โดยที่มีใครอาจจะเตือนหรือว่าบอกกล่าวเขาไว้ว่าอย่าทำเลยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้สนใจหรอก เขาก็จะทำตามใจของเขาเองอะ่ะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆตอนนี้มันยังหาทางออกไม่เจอเลย แล้วก็อยู่ในสถานะการที่มันอึมครึม รู้สึกว่าถูกกดดัน ถูกบีบบังคับ เพื่อนๆจะต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็พอ ไปปลายเดือนเนี่ยเขาก็จะแบบว่า รู้สึกสำนึกได้ว่าจะต้องมาขอร้อง ขอโทษ ขออภัยเพื่อนๆ เราจะตีได้สองกรณีว่าเขาจะกลับมาหาเพื่อนๆ ภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 อาจจะได้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ จะได้มีการมาให้อภัยซึ่งกันและกัน มีการมาขอความรักหรือไม่ก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราเคยฝ่าฟันกันมามันจะลงเอยด้วยความรักคือความเข้าใจความรักมันจะชนะทุกอย่างนะคะ แล้วก็เพื่อนๆอ่ะเป็นคนที่มีความน่ารักมีความสวย มีความจริงใจให้กับเขาอยู่แล้วคุณผู้ชายกลับกันนะคะแล้วมันจะไปไหนรอดมันก็ต้องกลับมาอยู่ดีแหละ อ่ะโอเคนะคะ แล้วก็ ภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้เพื่อนๆก็จะมีคนมาขายขนมจีบแล้วก็ มาขายติ่มซำให้ไม่ใช่ ภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 เนี้ยจะมีคนเข้ามาเห็นคุณค่าของเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคน ดีมีจิตใจเมตตามีความซื่อสัตย์แล้วก็มีการอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาดี มีเสน่ห์ในช่วงนี้ อาจจะเป็นเขาคนที่เพื่อนๆถามถึงหรืออาจจะเป็นคนใหม่เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆก็คือภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อนๆก็จะได้มีคนมาจีบเพื่อนๆแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังใจกันซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้มาดูกัน เขาอยากบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นของสูงนะแต่เขาก็พร้อมเสี่ยง เพื่อจะได้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าเขาอยากบอกว่าเพื่อนๆนะเงินนะมีใช้เปล่า เอาเงินมาล่อ แล้วก็อยากจะบอกว่าเขาฝันถึงเพื่อนๆอยู่ในช่วงนี้เพื่อนๆมีรอยยิ้มพิมพ์ใจเขา เขาคิดถึงเพื่อนๆแบบเครียดคิดหนักคิดมากผมเผ้าเนี่ย ยุ่ง ลุงลังไปหมดแล้วไม่ได้ตัดหรือเปล่าหรือไม่ก็ปวดหัวปวด เกล้าเขาอะไรประมาณนี้แล้วก็อยากจะบอกว่าโลกทั้งใบเนี่ย ใจเขาให้เพื่อนๆคนเดียวเขารักเพื่อนๆอย่างแท้จริงแล้วก็ห่วงมากด้วย ตอนนี้เขากำลังทำใจอยู่ แล้วก็ปรับใจปรับตัวตัวเอง อยากกอดเพื่อนๆอยากอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันในท่ามกลางบรรยากาศที่มัน เป็นธรรมชาติหรือว่าอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นธรรมชาติเมื่อก่อนเนี้ย ไปในที่สวนสาธารณะไหมหรือไม่ก็ แถวที่มันเป็นธรรมชาติ เขาก็ยังนึกถึงบรรยากาศนั้นอยู่ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์นะคะว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป ตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนๆจะมีความรู้สึกว่าเครียดคิดหนักคิดมากเกี่ยวกับเรื่องความรักใช่ไหม เพราะว่าอาจจะเป็นปัญหาชีวิตรักเนี่ย มันมีพวกเด็กๆเข้ามาแทรกทำให้เป็นปัญหาชีวิตรักของเพื่อนๆในตอนนี้ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอยากเปิดใจคุยกับเขา ถ้ามีการเปิดใจคุยกันหรือว่าได้พูดคุยกันก็เปิดใจคุยกันแบบ ไม่ต้องกักกันเลยนะ พูดอะไรหรือว่าถามอะไรกันไปตรงๆเลย มันจะได้จบได้เคลียร์แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ เขาคนที่เพื่อนๆถามถึงเนี่ยสามารถไว้ใจเขาได้นะคะ ไม่ต้องไป คิดมากว่าเขาจะไว้ใจได้ไหมหรือว่าอะไรยังไง คือเราแมนเจอร์บอกว่าไว้ใจได้ แล้วก็จะมีการมาขอโทษขอโพยกันให้เพื่อนๆให้โพยเข้าไปนะคะเอาไม่ใช่ ให้เพื่อนๆให้โอกาสเขาได้ขอโทษแล้วก็ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่มันคาราคาซังกัน มันจะได้ลงรอยแล้วก็มีความสุขกันสำหรับชีวิตรักของเพื่อนๆสักที ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ เพื่อนๆเนี่ยมี backup เป็นที่ น่าเกรงขามมาก คือเป็น พลังงานของนางฟ้า นางฟ้าใจดี แต่ว่ามีความเข้มแข็ง เพื่อนๆเข้าใจไหมคะ คือว่านางฟ้าคนนี้มีความเข้มแข็ง แล้วก็ปกป้องเพื่อนๆได้อย่างดีเลย ถ้าเพื่อนๆต้องการรู้อะไรที่มันลึกๆก็ถามเขาได้นะคะ หรือไม่ก็ถามคนรอบข้างก็ได้ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆ ชาวราศีเมถุนไว้แค่นี้ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่า พลังงานเราจูนถึงการสื่อถึงการส่วนท่านใดถ้าฟังแล้ว อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือว่าไม่ชอบเลยเครียดทิ้งมันไปนะคะ ส่วนใดที่ดีเพื่อนๆเก็บไป แล้วก็ขอให้มันสำเร็จเห็นผลโดยเร็ววันนี้นะคะ potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ขอขอบคุณที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณที่ อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆของเรา เราต้องขอร้องเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ยอมใจอ่อนกดติดตามให้เราเลย กดให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน เมื่อเวลาเราไลฟ์สดดูดวงให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้มาร่วมรับการทำนายดวงกับเรา เราจะทำนายให้กับ FC ของเราเท่านั้นนะคะ เราอยากจะบอกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาแต่เราจะไลฟ์ให้หาเวลาไลฟ์ให้นะคะ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ